สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ใน บทเรียนระบบความมั่งคั่งของพระเจ้า วันนี้บทเรียนที่ 4 แล้ว บทเรียนที่ 4 ก็คือระบบแห่งการจัดการและการเพิ่มพูน เป้าหมายของการเรียนรู้ในวันนี้ 1. เข้าใจว่าพระเจ้าทรงเรียกเราทุกคนให้เป็นผู้จัดการ ของสิ่งที่พระองค์ทรงมอบหมาย 2. เรียนรู้วิธีการจัดการทรัพยากรทั้งเงินเวลาของประทานและโอกาส 3. เข้าใจหลักการแห่งการเพิ่มพูนตามพระคำของพระเจ้า 4. สร้างทัศนคติผู้ดูแลที่ซื่อสัตย์ เพื่อเปิดทางให้พระพรหลั่งไหล อย่างต่อเนื่อง พระคัมภีร์อ้างอิงในสดุดีบทที่ 24 ข้อ 1 แผ่นดินโลกเป็นของพระเจ้า และทุกสิ่งในนั้น มัทธิวบทที่ 25 ข้อ 14 ถึง 30 อุปมาเรื่องเงินตะลัน ให้พี่น้องไปอ่านเองนะคะ ลูกาบทที่ 16 ข้อ 10 ผู้ที่ซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อยก็ซื่อสัตย์ในสิ่งใหญ่ หลักการสำคัญ 1. เพิ่มพูนเริ่มจากใจที่รู้คุณค่า 2. ใช้สิ่งที่มีไม่รอสิ่งที่ไม่มี 3. เชื่อมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อแนวคิดการเพิ่มพูน เรามาดูหลักการของการจัดการในพระคัมภีร์กันนะคะ พระเจ้าทรงเป็น เจ้าของทุกสิ่ง แต่เราคือผู้จัดการที่พระองค์ทรงไว้วางใจ พระองค์ไม่ได้ถามว่าเจ้ามีเท่าไหร่ แต่ถามเราว่า เจ้าจะจัดการกับสิ่งที่มีอยู่อย่างไร เชื่อไหมคะว่าเราถูกเรียกให้จัดการสิ่งของอย่างสัตย์ซื่อ เพราะ พระเจ้ามองคนที่ใช้สิ่งของที่ได้รับมอบหมายอย่างรู้คุณ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจด้วยปัญญา ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ประมาท ได้ทำทุกอย่างด้วยใจที่รับผิดชอบนั่นเอง นั่นคือความหมาย ความซื่อสัตย์จึงสำคัญกว่าปริมาณเสมอค่ะ ฉะนั้นพระเจ้ามอบสิ่งต่างๆให้แต่ละคนนั้นไม่เท่ากันนะคะ อย่างเช่นในเรื่องอุปมาเงินตะลันนะคะ ในมัทธิวบทที่ 25 ข้อ 14 ถึง 30 ที่คนหนึ่งได้ 5 ตะลัน อีกคนหนึ่งได้ 2 ตะลัน อีกคนหนึ่งได้ 1 ตะลัน สิ่งสำคัญจากบทเรียนนี้ก็คือพระเจ้าต้องการความสัตย์ซื่อจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นมี และพระองค์ไม่ได้ถามเราด้วยว่าทำไมไม่มีเท่าคนอื่น แต่พระองค์จะถามเราว่าเราทำอะไรกับสิ่งที่พระองค์ทรงมอบให้ต่างหาก นั่นคือสิ่งสำคัญ เห็นไหมคะว่าพระเจ้าใส่ใจทุกรายละเอียด ที่เราจะเดินเข้าสู่ความมั่งคั่งของพระเจ้านั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปถ้าเราเข้าใจหลักการของพระเจ้านะคะ ฉะนั้นความมั่งคั่งเริ่มจากการดูแลสิ่งของที่เล็กน้อยให้ดีก่อน เพราะความมั่งคั่งในมุมมองของพระเจ้านั้นในพระคัมภีร์นั้นไม่ได้เริ่มจากจำนวนเงินที่เรามีมาก แต่เริ่มจากหัวใจและท่าทีในใจของเรา ต่อสิ่งของเล็กน้อยที่พระองค์ทรงมอบให้เราดูแลนะคะ ในพระธรรมลูกาบทที่ 16 ข้อ 10 บอกว่า พระเยซูตรัสว่าผู้ที่ซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยก็ซื่อสัตย์ในสิ่งใหญ่ด้วย หมายความว่าพระเจ้ามองไม่ใช่ขนาดสิ่งของที่เรามีอยู่ แต่พระองค์มองความสัตย์ซื่อที่เราใช้มันต่างหากนะคะ เป็นสิ่งสำคัญ และความมั่งคั่งจึงไม่ใช่เหตุการณ์ แต่เป็นกระบวนการที่พระเจ้าทรงมอบให้เราดูแลของเล็กๆให้ดีที่สุดก่อน นั่นเองนะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าหลายครั้งนะคะ หลายคนนะคะที่อยากจะเริ่มต้นบริหารเงิน เราอยากเริ่มให้ เราอยากเริ่มวางแผน อยากเริ่มเป็นพระพรต่อคนอื่น แต่คุณรู้หรือไม่คะว่าพระเจ้ากำลังทดสอบเราผ่านสิ่งของเล็กๆน้อยๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเงินจำนวนเล็กๆ งานรับผิดชอบเล็กๆ หรือความสามารถเล็กๆ ที่ไม่มีใครเห็น แต่เมื่อเราเริ่มใช้สิ่งของเล็กน้อยนี้ด้วยความตั้งใจและด้วยความสัตย์ซื่อ พระเจ้าถือว่าเรามีคุณสมบัติสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นเอง ฉะนั้นการดูแลสิ่งของเล็กน้อยจึงหมายถึงการที่เราให้คุณค่ากับสิ่งที่มีอยู่ในมือของเราวันนี้ ไม่ใช่รอสิ่งที่ยังมาไม่ถึง การจัดการเงินก้อนเล็กให้มีวินัย หรือการขอบคุณในรายได้ที่ยังมีไม่มาก การลงทุนทำให้ดีแม้ในงานที่ดูว่าไม่สำคัญ ใช้เวลาที่มีจำกัดให้เกิดประโยชน์ การซื่อสัตย์ในหน้าที่แม้ไม่มีใครมองเห็น สิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานของความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะ เพราะมันสะท้อนว่าชีวิตของเราถูกสร้างขึ้นบนรากฐานแห่งความซื่อสัตย์นั่นเอง ด้วยเหตุนี้เองพระเจ้าจึง มอบของเล็กๆน้อยๆให้เราก่อน เพื่อดูว่าเราจะสามารถทำให้เกิดผลหรือเปล่านั่นเองนะคะ ถ้าเรายังไม่สามารถจัดการเงิน100 บาทได้ การมีมากขึ้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรในชีวิตของเรา แต่ถ้าเรา ไม่รักษา 30 นาทีให้คุ้มค่า ถ้าเรามีเวลามากขึ้น เราก็จะยังใช้เวลา ของเราไม่เป็นอยู่ดี หากวันนี้ถ้าเราไม่ใช้ของประทานเล็กๆน้อยๆ ที่เรามีอยู่นี้ให้เกิดประโยชน์แน่นอนนะคะ ความสามารถที่ยิ่งใหญ่ก็จะไม่สำแดง ออกมาในชีวิตของเรานะคะ ฉะนั้นการเติบโตจึงเริ่มจากการรับผิดชอบของเล็กน้อยที่ดูเหมือนไม่สำคัญอะไร แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้วสิ่งเหล่านี้คือบทเรียนเพื่อเตรียมพร้อมเราให้เข้าสู่สิ่งที่ใหญ่กว่า เมื่อเราเริ่มดูแลสิ่งของเล็กน้อยให้ดี ย่อมได้รับการไว้วางใจนะคะ สื่อถือสิ่งใหญ่โตและเดินเข้าสู่พระพรในระดับที่สูงขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและมั่นคงที่สุด ค่ะ มาดูระบบของการเพิ่มพูน ระบบของการเพิ่มพูนคือพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ด้วยคำสั่งแรกคือจงเกิดผลและทวีจำนวนในปฐมกาลบทที่ 1 ข้อ 28 นี่คือ DNA ของการเพิ่มพูนในตัวเราทุกคนเลย ระบบการเพิ่มพูนจึงเริ่มจากเมล็ดเล็กๆเสมอ และสิ่งที่อยู่ในมือเราวันนี้อาจจะดูเล็ก จนเรามองข้ามแต่ในสายพระเนตรของพระเจ้ามันคือศักยภาพที่รอให้เราใช้ให้ถูกทางนั่นเอง อาจจะเป็นเงินจำนวนเล็กๆก้อนหนึ่ง ไอเดียหนึ่ง ความคิดหนึ่ง ของประทานอย่างหนึ่ง หรือแม้โอกาสหนึ่ง สิ่งเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของการเพิ่มพูน ถ้าเราเริ่มต้นปลูกมัน ลงมือทำ รดน้ำ ดูแล และอดทน การเติบโตจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะพี่น้อง เพราะเมล็ดทุกเมล็ดที่เราปลูกลงไปมันมี DNA ของการเติบโตอยู่แล้ว แต่ เมล็ดที่ ยังไม่ได้ถูกไปใช้ มันก็จะไม่งอกขึ้นมา เหมือน เช่นกันค่ะ เหมือนการที่เรามีของประทานอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้ใช้ของประทานในการเพิ่มพูนในชีวิตของเรา เราก็ไม่สามารถ มันก็ไม่สามารถงอกเงยได้ในชีวิตนะคะ ฉะนั้น ระบบการเพิ่มพูนนี้ทำงานผ่านกฎที่แน่นอนก็คือให้และรับ และหว่านและเกี่ยว เมื่อเราหว่านสิ่งดีลงไปในชีวิตการงานความสัมพันธ์ การเงิน หรือจิตใจ เราก็กำลังปล่อยพลังที่พระเจ้าจะทำให้เติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดแห่งความขยัน เมล็ดแห่งความเอื้อเฟื้อ เมล็ดแห่งความรู้ เมล็ดแห่งความซื่อสัตย์หรือการหว่านของเราทุกครั้งจะกลับมาด้วยผลที่มากกว่าเสมอ นี่คือเหตุผลของคนที่ให้มาก มักได้รับมาก คนที่เรียนรู้ต่อเนื่อง มักเติบโตต่อเนื่อง และคนที่ซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย มักถูกยกระดับสู่สิ่งที่ใหญ่กว่าเสมอนะคะ เพราะพวกเขาเหล่านั้นเดินตามระเบียบการเพิ่มพูนโดยไม่รู้ตัว และมันคือเรื่องจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย งั้นการเพิ่มพูนยังทำงานผ่านความสม่ำเสมอไม่ใช่ความเร่งรีบนะคะ หลายครั้งผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เกิดจากการทำงานสิ่งเล็กๆน้อยๆซ้ำๆทุกวัน งานที่เราทำด้วยความตั้งใจครั้งแล้วครั้งเล่า มันก็จะกลายเป็นทักษะและเกิดผลในชีวิตของเรานะคะ การมีวินัยเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนบุคลิกของเราได้ด้วยโดยอัตโนมัติ หรืออาจจะเป็นความคิดดีๆ ครั้งหนึ่งก็อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปตลอดกาลเลย และแม้แต่การตัดสินใจเล็กๆ ที่ถูกต้องที่สะสมจนเปลี่ยนอนาคตของเราได้อย่างมหาศาลเลยจริงๆนะคะ ฉะนั้นให้เราเข้าใจว่าระบบการเพิ่มพูนนี้ไม่ใช่การเร่งผล แต่คือการสร้างโมเมนตัมในน้ำเสียงเดียวกับกฎแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง มันคือการเคลื่อนไหวนะคะพี่น้อง ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเคลื่อนไหว สิ่งที่เราทำอยู่มันก็ขยาย แต่ถ้าเมื่อไหร่มันหยุดนิ่ง มันก็ไม่สามารถขยายตัวได้ สุดท้ายระบบการเพิ่มพูนคือหลักฐานว่าพระเจ้ารักการเติบโตนั่นเองนะคะพี่น้อง พระองค์ไม่ต้องการให้ชีวิตของเรานั้นหยุดนิ่ง ไม่ต้องการให้เราอยู่ในที่เดิมๆ แต่พระเจ้าต้องการให้เราเติบโตในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นจิตใจ การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ ความเชื่อ และของประทานในชีวิตของเรา สรุปผลลัพธ์ของระบบนี้จึงไม่ใช่เพียงตัวเลขที่มากขึ้น แต่คือชีวิตที่แข็งแรงสมดุลเต็มไปด้วยพระพร และมีผลต่อผู้อื่นด้วย การเพิ่มพูนเริ่มจากเมล็ดเล็กแต่ลงท้ายด้วยการขยายที่เกินกว่าที่เราคิดนั่นเองนะคะ เพราะว่าเมื่อเราทำส่วนของเรา พระเจ้าจะทำส่วนของพระองค์ ซึ่งใหญ่กว่าเสมอนะคะ และนี่แหละคือกฎแห่งการเพิ่มพูนที่ทำงานในธรรมชาติ และในชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราอย่างไม่เคยผิดพลาดเลย นะคะ สรุปบทที่ 4 ระบบการจัดการและการเพิ่มพูนก็คือพระเจ้าไม่เพียงต้องการให้คุณร่ำรวย แต่ต้องการให้คุณดูแลความมั่งคั่งอย่างมีเป้าหมาย เพราะเมื่อคุณซื่อสัตย์กับสิ่งเล็กน้อยพระองค์จะยกคุณขึ้นดูแลสิ่งใหญ่ และจะไม่มีสิ่งใดที่จำกัดการเพิ่มพูนในชีวิตของคุณได้อีกต่อไปเลย เอเมนไหมคะพี่น้อง ฉะนั้นเรามาดูการจัดการเงินตามพระคัมภีร์ 1. วางระบบการเงิน 4 ด้าน การให้หรือ giving ก็คือการสร้างหมุนเวียนพระพร ถวายสิบลดช่วยเหลือผู้อื่น อันที่สองก็คือออมทรัพย์ คือเตรียมพร้อมโอกาส ออม 10-20% จากรายได้ 3. การลงทุนเพิ่มพูนทรัพย์สินลงทุนในธุรกิจทักษะหรือสินทรัพย์ 4. การใช้จ่าย ใช้ด้วยปัญญา วางงบรายได้หลีกเลี่ยงหนี้สิน ข้อ 2 ก็คือการลงทุนแบบอาณาจักรของพระเจ้า The Kingdom of Investment นะคะ ก็คือจงลงทุนในสิ่งที่มีค่าในนิรันดร์ คือธุรกิจที่ซื่อสัตย์การรับใช้และการช่วยชีวิตคนอื่น อันนี้ก็ดีนะคะ ให้เราไปเรียนรู้ และก็ข้อ 3 พระเจ้าทรงเรียกให้เราเพิ่มพูนไม่ใช่แค่คงอยู่ เช่นในมัทธิวบทที่ 25 ข้อ 16 บอกว่าผู้ได้รับ 5 ตะลันเอาไปลงทุนได้อีก 5 ตะลัน ความสัตย์ซื่อและความคิดสร้างสรรค์นำไปสู่การเพิ่มพูนเสมอ ฉะนั้นการลงทุนจึงเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเรา ลงทุนกับอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ที่เราคิดว่ามันเหมาะสม ลงทุนกับแผ่นดินของพระเจ้า เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรทำนะคะ แนะนำค่ะ ทัศนคติผู้จัดการที่พระเจ้าพอพระทัย พระเจ้ามอบสิ่งให้คุณดูแล แต่พระองค์ต้องการเห็นว่าคุณใช้มันเพื่อขยายอาณาจักรของพระองค์หรือไม่ 1. สัตย์ซื่อ ทำอย่างสุดความสามารถแม้ไม่มีใครเห็น 2. รับผิดชอบ กล้าที่จะวางแผนและปรับปรุง 3. มีวิสัยทัศน์ มองเห็นอนาคตและเพิ่มพูนสิ่งที่มีอยู่ 4. มีใจรับใช้จัดการเพื่อพระสิริของพระเจ้าไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงของตนเอง แบบฝึกหัดในประจำบทที่ 4 นี้ แบบฝึกหัดที่ 1 ก็คือประเมินการจัดการของคุณ ให้เรา ตอบคำถามลงในสมุดของเราเองนะคะ ตอบคำถามข้อ 1 ฉันซื่อสัตย์กับสิ่งเล็กน้อยหรือไม่ ข้อ 2 ฉันใช้สิ่งที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดหรือยัง 3 ฉันมีระบบการให้ออมลงทุนใช้จ่ายที่ชัดเจนหรือไม่ ก็ปฏิบัติข้อ 2 แผนเพิ่มพูน 30 วัน เขียนแผน 3 อย่างที่จะเพิ่มพูนสิ่งที่พระเจ้าไว้ใจให้ดูแล เช่น พัฒนาทักษะ 2. สร้างรายได้เสริม 3. สร้างระบบเก็บเงินถวาย ภาคปฏิบัติที่ 3 คำประกาศพระคำ อันนี้ให้เราพูดทุกเช้าเลยนะคะ ก็คือ ข้าพเจ้าซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย และพระเจ้ากำลังเพิ่มพูนสิ่งที่อยู่ในมือของข้าพเจ้าในนามพระเยซู สรุปจบบทที่ 4 แล้วค่ะพี่น้องก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านนะคะ พบกันใหม่ในบทที่ 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ